เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
พูดถึงเรื่องหนังสือเล่มนี้หน่อยครับพี่เป็นยังไง
ครับผมนะครับหนังสือไอ้แป๊กคนไทยที่อายุน้อยที่สุดนะครับแล้วเก่งที่สุดในโลกนะครับก็จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คืออยากจะ wake up นะครับคนไทยทุกคนนะครับให้ ปรับกระบวนทัศน์นะครับให้มาอยู่ในยุค 2012 นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงของแพลตฟอร์มในการดำเนินชีวิตแล้วก็การดำเนินธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับทุกวันนี้โลกเราเนี่ยนะครับมันมีแพลตฟอร์มใหม่ๆที่เกิดขึ้นมากมายนะมีคนที่มีรายได้เป็นนาทีนะครับมีคนที่มีรายได้ 24 ชั่วโมงมากมายนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันคือวิธีคิดที่ต้องปรับเปลี่ยนรากฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับสื่อนะครับของเราในทุกๆวันที่เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยนะครับที่มันบล็อกความคิดของเรานะครับรวมถึงเรื่องการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตการคบเพื่อนนะครับหรือแม้แต่ว่าการ เปลี่ยนแปลงทางการเงินนะครับดอกเบี้ยทุกวันนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยสองเรื่องก็คือเรื่องการเงินเป็นเรื่องที่เรารู้น้อยที่สุดหลังจบนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราฝากตังค์10 ล้านเนี่ยนะครับเราฝากแบงค์เนี่ยนะครับดอกเบี้ยเดือนเป็นแสนนะเหมือนที่คุณพ่อผมสอนเนี่ยนะครับคุณพ่อบอกว่าให้เก็บตังค์10 ล้านให้เร็วที่สุดแล้วไปฝากแบงค์นะครับจะได้ดอกเบี้ยเป็นแสนตอนนั้นเราเด็กๆเนาะปีหนึ่งอยู่ธรรมศาสตร์อินเตอร์นะครับเราก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเรานึกถึงชีวิตไงเฮ้ยถ้าเราได้แสนนึกเดือนแม่งโคตร happy เลยเนาะนะโคตรมันอะ happy มากๆเลยอะมันจะมีความสุขขนาดไหนนะเราได้กลับไปเล่นเกมเนาะเล่นปาร์ตี้ถูกไหมได้ใช้ชีวิตแบบเด็กๆอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่เหมือนชาวบ้านเขาคืออะไรเราเรียนเพื่อได้เงิน10 ล้านไปฝากแบงค์จะได้ดอกเบี้ย100,000จะได้ใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเรียนหรือว่าทำงานเนี่ยเพื่อให้ได้เงินเยอะๆเพื่อให้ได้ตำแหน่งเยอะๆถูกไหมครับเงินเนี่ยมันมีให้เราหาได้เรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะบอกก็คือแพลตฟอร์มในการดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่ซึ่งทุกๆ generation เนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับถ้าเรารู้จักการเรียนรู้ในการใช้แพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ๆซึ่งถามว่ามีคนคุยเรื่องนี้เยอะไหมบอกได้เลยครับว่าน้อยมากๆไปยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนระบบโทรศัพท์มือถือถูกไหมครับพวกนี้มีรายได้เป็นนาทีแพลตฟอร์มเขาเนี่ยมีรายได้เป็นนาทีแต่เราส่วนใหญ่เนี่ยมีรายได้เป็นเดือนรายได้เป็นปีแต่เรามาจ่ายเขาเป็นนาทีทุกวันนี้คนขยันมากมายที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้ความลับทางการเงินขยันนะที่เป็นหนี้เนี่ยขยันนะที่สร้างตัวไม่ได้รถสักคันนึงจะซื้อนี่เราลำบากเลยถูกไหมครับทำไมอ่ะทำงานหนักยุ่งไม่มีเวลาแต่จะรถสักคันมือถือสักอันนึงต้องผ่อนเพราะอะไร เรื่องพวกนี้ครับมันคือสำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งเราต้องรู้นะครับแล้วเราต้องคิดเราต้องตระหนักอย่างแรกเราต้อง wake up ก่อนเฮ้ยเราต้องฉุกคิดก่อนเฮ้ยเออว่ะแม่งจริงว่ะเออว่ะดอกเบี้ยมันเปลี่ยนไปว่ะ ดอกเบี้ยมันต่ำมากถูกไหมแสดงว่าอะไรครับเก็บเงินไม่รวยแล้วคุณต้องรวยจากการหาเพิ่มซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ยัง saving อยู่ saving ทำให้เราไม่จน แต่ไม่ทำให้ใครรวยอีกแล้วในยุคนี้เพราะอะไรดอกเบี้ย 0.75% เงินเฟ้อ 4% เนี่ยครับคุณฝากแบงค์100เนี่ยนะครับปลายปีเหลือ 96 อยู่เฉยๆก็จนอีกแล้ว เรื่องพวกนี้ครับเป็นเรื่องที่อยู่ในหนังสือนะครับแล้วมันจะ wake up คนทุกคนเลยทุก generation ให้มาดูว่าเฮ้ยตอนนี้ 2012อะนะเฮ้ยเราจะทำมาหากินยังไงดำเนินชีวิตยังไงดีวะให้มันมีความสุขให้ชีวิตมันดีครับ
หลายคนจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะเริ่มยังไงกับการทำธุรกิจหรือว่าหาเงินได้เป็นล้านๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะครับตรงนี้สำคัญมากครับอย่างแรกเนี่ยนะครับต้องเริ่มด้วยการที่ต้องตั้งเป้าหมาย ซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ไปที่ไปอ่านมานำเสนอเพราะอะไรเมืองไทยเนี่ยสอนให้คนตั้งเป้าหมายครั้งเดียวในชีวิตคือตอนเอ็นเราเห็นไหมครับข่าวเอ็นไม่ติดฆ่าตัวตายโอ้โหน่าสงสารมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนจบมาไม่มีเป้าหมายเนี่ยน่ากลัวกว่าคนที่เอ็นไม่ติดอีกนะครับเอ็นไม่ติดเนี่ยแค่การประสบความสำเร็จด้านการเรียน แต่ชีวิตยังเหลืออีกตั้งเยอะนะครับมีเห็นคนเยอะแยะที่ไม่ได้จบป.4 เป็นเจ้าของกิจการลูกจ้างจบปริญญาโทมีมากมายครับซึ่งมุมตรงนี้เราต้องตีแผ่และให้กำลังใจคนทุกคนนะครับเมืองไทยเนี่ยผมโตในสังคมไทยแล้วก็เรียนจบมาในสังคมไทยเรียนไม่เก่งเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะมึงแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวเลยครับมันแค่ส่วนหนึ่งนะครับเราต้องให้กำลังใจคือให้ลูกเราหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยมีเป้าหมายในหลายๆมิติไม่ว่าจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่มันไม่ใช่เป็นแค่เรียนเก่งนะเพราะอะไรเพราะเราทำทุกวันเนี่ยนะครับเราทั้งถามตัวเองว่าเราตื่นขึ้นมาทำไม ตื่นขึ้นมาทำงานเพื่อชีวิตที่ดีนะไม่ได้ทำให้งานดีนะถูกไหมงานดีเงินดีก็เพื่ออะไรก็เพื่อต้องการชีวิตที่ดีและชีวิตที่ดีของเราคืออะไรเราถึงต้องมานั่งคิดถึงเรื่องแพลตฟอร์ม เราดูนะครับเจ้าของธุรกิจเอาง่ายๆเจ้าของสุกี้ยี่ห้อดังในประเทศไทยเราดูนะเราไปร้านเราไปกินสุกี้เราเคยเจอเจ้าของไหมครับไม่เคย เพราะเขาแพลตฟอร์มเขามีรายได้เป็นนาที เห็นไหมครับจ่ายค่ามือถือ นะครับหรือแม้แต่ convenience store ทุกอย่างนะครับมันมีแพลต Facebook ไง Google YouTube เนี่ยพวกนี้มีรายได้เป็นนาทีหมดเลยแม้แต่ตอนนอนเนี่ยเขาได้ตังค์แต่ในขณะที่เราเนี่ยนะครับทำงานทั่วไปทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็จ่ายเงินจ่ายค่าบัตรเครดิตนะครับไม่พอกับรายจ่าย fix ด้วยซ้ำตรงนี้ครับซึ่งเราต้อง wake up เพื่อรู้แล้วก็จะได้คิดแล้วก็ได้หาวิธีละนะว่าเราจะเดินทางยังไงนะครับร้านแรกนี่มันไม่ยากหรอกครับ รักษาร้านแรกนี่ยากกว่า
เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
เริ่มมีแบบคนเศรษฐีอายุน้อยๆแต่ว่าคิดว่าคุณแบบว่ามีจุดเด่นยังไงที่แบบแตกต่างจากเศรษฐีคนอื่นๆ
ครับผม
แนวคิดจุดเด่นของคุณแป๊กที่มันแตกต่างจากเศรษฐีคนอื่นอะ
ครับผม แปลว่า ของแป๊กเนี่ยคือเรื่องการใช้ชีวิตครับแปลว่าแป๊กมีชีวิตที่ดีมากๆนะครับแล้วรายได้แป๊กเนี่ยนะครับมาจากทั่วโลกเพราะแพลตฟอร์มเราเนี่ยทั่วโลกมันไม่ได้มีธุรกิจที่เมืองไทยเท่านั้นไปมีธุรกิจทั่วโลกนะครับรายได้แป๊กเนี่ยเฉลี่ยนาทีละประมาณเหรียญหนึ่งทุกๆนาทีเนี่ยนะครับเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ US เนี่ยนะครับแล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคือแพลตฟอร์มเนี่ยครับ ธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้วัดกัน5ปี10ปีครับมันวัดกันตลอดถูกไหมครับชีวิตเราก็เหมือนกันชีวิตวัดกันตอนหมดแรงธุรกิจก็วัดกันตอนหยุดทำนะครับวันนี้รากฐานของธุรกิจเนี่ยสำคัญนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเราตอนเราสร้างตึกธุรกิจเหมือนกันนะครับแพลตฟอร์มเนี่ยเหมือนการสร้างตึกเวลาเราสร้างตึกเนี่ยเราเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเราเห็นคนหนึ่งคนสร้างตึกเนี่ยตึกตึกหนึ่งกำลังสร้างอยู่เนี่ยเราเห็นไหมครับเขาใช้เวลาใต้ฐานเนี่ยโคตรนานเลย บางทีใช้7 เดือนนะข้างใต้ไม่เห็นเลยหลังนั้น3 เดือนแม่งขึ้น70 ชั้นเฮ้ยอับดุลสุดๆเป็นไปได้ยังไงถูกไหมครับเพราะรากฐานเนี่ยมันถึง72 ชั้นเหมือนกันครับธุรกิจก็เหมือนกันครับถ้าแพลตฟอร์มไม่ดีนะไปได้ถึง10 ล้านก็ขี้แตกแล้วลูกจ้างโกงกันนู่นนี่นั่นกะโหลกกะลาปลากระป๋องถูกไหมครับแต่ว่าจะไป100 ล้านนี่ก็ยิ่งยากเลยคุณต้องมีคนเก่งทำงานให้โอ้โหแม่งต้องถึกชิบหายเหนื่อยชิบหายหน้าเยินสุดๆอ่ะถูกไหมครับแล้วจะไปพันล้านนี่ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มไหมคุณไปดูเลยธุรกิจพันล้านไม่ใช่ว่ามันคิดเหมือน100 ล้านเลยได้พันล้านนะไม่ใช่ถูกไหมครับแล้ว100 ล้านเป็นหมื่นล้านนี่ต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์เปลี่ยนทั้งหัวเลยถูกไหมครับแต่วันนั้นน่ะที่เราไปถึงพันล้านแล้วเราจะได้หมื่นล้านน่ะวันนั้นมันกลับมาแก้แพลตฟอร์มไม่ได้นะ คุณต้องกลับมารื้อเรายกตัวอย่างง่ายสมมติว่าโครงสร้างข้างล่างเนี่ยมันทำให้เราได้แค่ไปถึง60 ชั้นแต่คุณจะสร้าง72 ชั้นคุณต้องกลับมาแก้ป่ะ วันนี้กำลังจะบอกว่าวันนี้ต้อง wake up เพราะอะไรชีวิตต้องเหนื่อยอยู่แล้วไหมพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเหนื่อยไหมครับเหนื่อยยังไงก็ต้องเหนื่อยเว้ย แต่สุดท้ายเนี่ยพรุ่งนี้เช้าแม่งก็ต้องตื่นมาแก้ปัญหายังไงก็ต้องเหนื่อยแล้วทำไงให้แม่งคุ้มสุดอันนี้แหละหนังสือเล่มเนี่ย
คิดว่าหนังสือเล่มนี้จะให้อะไรกับคนอ่านคะ
นะครับอย่างแรกเนี่ยครับผมว่าคือเรื่องเป้าหมายอย่างที่สองคือเรื่องกระบวนทัศน์นะครับแล้วก็มีวิธีคิดมองโลกละเอียด การมองโลกนี่สำคัญมากมองโลกละเอียดนี่คืออะไรมันไม่ได้มองแค่เรื่องเงินเงินเยอะไม่ได้แปลว่ามีความสุขแม้เราสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้ถูกไหมครับแต่เราไม่สามารถซื้อความอบอุ่นในบ้านได้อันนี้เขาเรียกมิติความสำเร็จ ถูกไหมครับเราสามารถซื้อนาฬิกาแพงๆได้แต่เราไม่สามารถซื้อเวลาให้คนที่เรารักได้นี่อันนี้นะฮะออกแนวโรแมนติกเงี้ยถูกไหมแล้วก็เราสามารถซื้อเตียงแพงๆได้แต่เราไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้อันนี้แหละเขาเรียกมิติความสำเร็จซึ่งตรงนี้ครับมันจะทำให้มันถึงเกี่ยวกับแพลตฟอร์มไงทำไมต้องคิดเยอะก็เพราะชีวิตมันละเอียดไง ถูกไหมครับคนทำมาทั้งทีเนี่ยมันต้องเหนื่อยมากๆเลยนะถูกไหมครับไหนๆเหนื่อยแล้วอะทำยังไงให้มัน ได้สุขสุดๆอะ สุขสุดๆอะถูกไหมครับธุรกิจเยอะๆนี่ไม่ได้แปลว่าสุขนะ
ค่ะ
ธุรกิจเยอะๆอะถูกไหมมีหลายๆโรงงาน10โรงงาน20โรงงานถ้าแพลตฟอร์มไม่ดีมันต้องบริหารเองทุกอย่างมันไม่สามารถ outsource ได้โอ้โห มันกลายเป็นความทุกข์ด้วยซ้ำนะถูกไหมครับ
สุดท้ายดีกว่าเนอะให้คุณแป๊กฝากหนังสือเล่มนี้ค่ะให้คุณผู้ชมแล้วกันว่าถ้าเกิดอยากจะรวยแบบคุณแป๊กเนี่ย
จ้ะ
ทำยังไง
ครับผมนะครับก็วันนี้นะครับอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับแล้วก็รักษาความสำเร็จแล้วก็มีความสุขแล้วกันนะครับอย่าเรียกว่ารวยแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าชีวิตดีมากๆอ่ะนะครับแล้วก็เพราะว่าไม่อยากให้เน้นเรื่องรวยหรือไม่รวยนะเพราะรวยไม่ได้แปลว่ามีความสุขของแป๊กเนี่ยแป๊กเน้นที่ความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่ความสำเร็จในด้านที่การงานไม่ใช่ความสำเร็จในการทำธุรกิจแต่วันนี้แพลตฟอร์มคุณต้องเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่านะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คุณมีความสุขด้วย นะ happy แล้วมีคุณค่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากก็คืออะไรครับวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะไปมีโอกาสเดินทางนะครับเจอนักธุรกิจหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็เจอ คนไทยคนต่างประเทศนะครับได้เห็นเลยว่าโลกทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆข้างบ้านเราเนี่ยนะพัฒนากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรามีคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่มีความฝันเป็นคนที่อยากทำมาหากินแล้วเป็นคนเก่งเยอะแยะเลยแต่วันนี้เนี่ยครับมันขาดจุดบางจุดที่ยังติดอยู่นิดเดียวนั่นเองนะครับหนังสือเล่มนี้จะช่วยคลายตรงนั้นนะครับแล้วทำให้เรา wake up ขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อสู้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่ทั่วโลกนะครับส่วนหนังสือแน่นอนครับก็ ซีเอ็ดเซเว่นแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับมีหมดเลยได้หมดเลยนะครับแล้วก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยให้กับสังคมนะครับซึ่งถ้าวันนี้นะครับได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับเราได้มีมุมมองแนวคิดที่เปลี่ยนนะครับไปดูแลลูกแบบใหม่นะครับหรือไม่ก็ใช้ชีวิตแบบใหม่ดำเนินชีวิตอีกรูปแบบไหนนะก็จะเป็นเกียรติแล้วก็เป็นความภูมิใจของแป๊กมากๆนะครับที่ให้กับสังคมนะครับอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆ